นี่ก็จะมารีวิวนัตโตะนะ มีทั้งหมด ห้า แบบนะฮะ แล้วก็หยิบเรียกว่าหยิบมาจากดองกี้อ่ะ หยิบมามั่วๆก็ มีบางตัวเคยกินบ้างนะ บางตัวก็เห็นกล่องมันดูน่ากินดี กล่องมันสวยดีก็เลยหยิบมา เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูเลยทั้งหน้าตาทั้งรสชาติว่ามันเป็นยังไง ส่วนราคาเนี่ยผมเดี๋ยวผมใส่ให้แล้วกันเพราะว่าบิลมันไม่ได้อยู่แล้ว ก็เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นเป็นเท็กซ์ไว้ให้แล้วกันนะ ก็ลองมาดูที่ตัวแรกกันก่อนแล้วกันเนี่ยเป็นน้องแมวนะเห็นนะเขาน่ารักดี ของน้องแมวเนี่ยนะแม่จะมีภาษาญี่ปุ่นเขียนข้างบนด้วย ก็เปิดมาเป็นอย่างนี้ มีเหมือนซอสอันนึงน่าจะเป็นซอสที่เขาผสมมาแล้วมีเป็นโชยุอันเดียวนะ ตัวแรกนะน้องแมวมา ลุยกันก่อน ใส่ซอสเข้าไปหมดเลย คือบางคนเนี่ยถ้าไม่กินเค็มมากอ่ะไม่ต้องใส่หมดก็ได้นะ เสร็จแล้วเราก็คนไป เพื่อนญี่ปุ่นเคยบอกว่า คนเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยต้องให้อร่อยต้องเป็นร้อยครั้งเลยนะ แต่ว่า เราหมุนแค่แบบสักห้าสิบครั้งก็พอ ไม่ต้องเยอะมาก แมวนี่ก็หน้าตาประมาณอย่างนี้นะ ผมคนประมาณนึงแล้วกัน เหนียว ฟองเยอะ ถือว่าใช้ได้ ไม่เค็มมาก ตัวนี้มาเนี่ยยนดานัตโตะ เราใส่มัสตาร์ดไปด้วยนะ เพื่อความ เนียนและความอร่อยของมัน กลิ่น ไม่แรงมากนะสำหรับผมถือว่าไม่แรงมากเรียกว่าแทบจะไม่ค่อยมีตัวไหน จะดูแบบรุนแรงเท่าไหร่เพราะว่า ส่วนตัวเนี่ยกินได้ บางคนที่เขากินไม่ได้เนี่ยเขาบอกว่ามันจะคล้ายๆกับแบบ กลิ่นถุงเท้าเวลาไปเอ่อ เหยียบน้ำเวลาน้ำท่วมมาแล้วก็ แล้วก็ไม่ได้ซักนะ แต่สำหรับผมผมรู้สึกว่าไม่ไม่ใช่อ่ะไม่ไม่ไม่รู้สึกถึงขนาดนั้น แล้วก็เรียกว่าเวลาใส่ซอสลงไปแล้วเนี่ยมันจะดูแบบโอเคกว่า มันจะมีกลิ่นของซอสขึ้นมาเพื่อดับด้วยเนี่ยเราก็เวลาเราตีเราก็ตีไปอย่างเงี้ยนะถ้ามีไข่ก็ใส่ไข่หน่อยเผอิญไข่หมดไม่ได้ไปซื้อ ลงทะเบียนคนละครึ่งไม่ทัน เนี่ยคนเวลาคนก็คนให้มันเหนียวๆอย่างเงี้ยไปเลยครับ ให้ฟองมันขึ้นอ่ะเพราะยิ่งฟองมันขึ้นเท่าไหร่ก็จะยิ่งดีเท่านั้น ส่วนใหญ่อ่ะเขาบอกว่าสารอาหารเนี่ยมันอยู่ตรงการที่เราตีฟองขึ้นมาเนี่ยแหละที่เป็นการทำปฏิกิริยากับถั่วเนี่ยอ่ะประมาณนี้อ่ะ อืมอร่อย ตัวนี้เนื้อถั่วจะแข็งหน่อย แล้วผมมีความรู้สึกว่าขมที่สุดในสี่ตัว อันนี้มี เจ้าตัวนี้นะมีหน้า เนี่ยหน้าชาวญี่ปุ่นอยู่เป็นเหมือนตัวละคร ก็จะมีแยกมาเป็นอย่างนี้เลยคืออ่ามีซอสกับมัสตาร์ดแต่ว่าจะมีซีลพลาสติกมาด้วย เพื่อแยกส่วนกับนัตโตะด้านในนะ เราไม่ต้องแกะเออใช่ไม่ต้องแกะ ไม่ต้องแกะซีลพลาสติกข้างนอกก็สามารถดึงออกมาได้ ข้างในไม่มีพลาสติกละจะเป็นถั่วอย่างนี้เลยเพราะว่าอันนี้ซีลมาแล้ว มัสตาร์ดด้วย จริงๆมัสตาร์ดเนี่ยมันเหมือนจะคล้ายๆกันนะแต่จริงๆมันไม่คล้ายนะ คือแต่ละยี่ห้อก็มีความที่กลิ่นที่มัสตาร์ดที่มันแตกต่างกัน ก็ถ้าใครมีถ้วยอยากใส่ถ้วยก็ใส่นะเพราะว่าคนอย่างเงี้ยมันยากนิดนึง บางคนก็ขี้เกียจล้างก็ขี้เกียจอะไรก็ใส่มาในนี้ก็ได้นี่หน้าตาเป็นประมาณนี้ ตัวนี้ตัวนี้เค็มกว่ายอนดะเค็มกว่า ตัวนี้เค็มน้อยกว่า ส่วนอันนี้อันนี้ถ้าจำไม่ผิดเคยกินไปแล้วกินง่ายหน่อยนะเหมือนจะเป็นรสที่มีความเป็นซอสมีความเป็นไข่ไข่นิดนึงนะก็ตัวด้านในก็จะเป็นประมาณนี้ อ่าสีถั่วเข้มหน่อยมีพลาสติกด้านในแล้วก็มีมัสตาร์ดให้ทุกตัวในนี้มีมัสตาร์ดเกือบหมดนะสำหรับมือใหม่ที่ไม่เคยกินนะก็ลองไปโมดูได้นะใส่กระเจี๊ยบดูนะหรือว่าใส่ อะไรเดียเช่นไข่ดิบหรือว่าโรยกับข้าวแต่อย่าไปโดนความร้อนมากเพราะนัตโตะเนี่ยต้องกินเย็นๆมันถึงจะโอเคที่สุดถ้าไปโดนความร้อนหรือว่ามันเย็นเอาไปแช่ freeze แล้วเอาไปใส่ไมโครเวฟเนี่ยไม่ work ไม่ work คุณค่าหายหมด ซอสใส่หมดนะครับเหมือนเดิมเพื่อความ อ่าเรียกว่าเท่าเทียมกันในการรีวิว ตัวนี้เค็มๆเหมือนมีแบบรสไข่ดิบเหมือนไข่แดงดิบๆมีความคาวนิดนึงผมคิดว่า มันคาวมาจากซอสอะนะ ส่วนตัวสุดท้ายเนี่ย ส่วนอันนี้ตัวสุดท้าย ที่มันโปะข้าวเนี่ย หน้าซองมันดูน่ากินดี มีมัสตาร์ดแถมมาให้นะ ตัวนี้ยางน้อยที่สุดเลย แต่ก็ยังพอมีอยู่ คือเราต้องตีให้มันยางมันเยอะๆไว้ก่อน อืม มันกลมกล่อมสุด ไม่รู้ว่าตัวซอสใส่อะไรนะแต่ว่า รู้สึกว่าเหมือนมีความกลมกล่อมเยอะแล้วก็กินมัสตาร์ดเนี่ยก็กลบถั่วได้ดีด้วย ยังไงก็หวังว่าจะไปช่วยตัดสินใจนะสำหรับคนกินไม่เป็นยังไงลองใส่กระเจี๊ยบบางคนนี่ถึงกับว่าใส่หอมแดงใส่หอมหัวใหญ่เพื่อกลบกลิ่นแล้วนะก็ลองไปกินดูมันเป็นโปรไบโอติกเขาบอกว่าอย่าไปกินยี่ห้อเดียวซ้ำๆนะเจอยี่ห้อไหนถูกๆก็ซื้อมาซื้อมาไว้ก็กินให้สลับกินยี่ห้อบ้างเพราะว่าพวกโปรไบโอติกอย่างนัตโตะกิมจิหรือว่าโยเกิร์ตเนี่ยโยเกิร์ตเนี่ยก็ต้องเลือกดีๆเพราะว่าเป็นพวก ultra processed food เยอะ ให้กินสลับกันเพราะว่ากระเพาะหรือลำไส้เราเนี่ยมันจะได้จำไม่ได้ว่าเออมีโปรไบโอติกตัวไหนบ้างเพราะว่าโปรไบโอติกเนี่ยหลายๆตัวเนี่ยต้องกินสลับกันให้กระเพาะมันจำไม่ได้ว่ากินไปกินตัวเดียวเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยซึมซับแต่ตัวนั้นจำตัวนั้นทำให้โปรไบโอติกเกิดประโยชน์ไม่สูงสุดครับ